ตกแมป
ตอนอยู่ไหน
อืม
อ๋อสวัสดีเอ้าสัตว์เอ้ยเอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอัดคลิปไปแล้ว ถือว่าเรา สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเล่นแมปปุ่มนะ
เออค้าง
แมปปุ่มกับอ่าน้องผมนะครับ อืม อันนี้ไม่ใช่แมปแรก
ค้าง
แล้ว
เป็นแมปที่สองแต่ว่าแมปแรกมันแบบว่า
มันไปแล้วว่าแมปแรกมันคือมัน มันเล่นยากเกิน
ใช่แต่ตอนนี้เราตุยเย่แล้ว มีภาพให้ดูด้วยนะ
เพราะเพราะว่าน้องเรากระจอก เฮ้ยทำไมเดินไม่ได้อะ
ไม่ใช่ เนี่ยแหละถ้าด่านเนี้ยมันจะเดินไม่ได้
เอ้า
อีใต้อีใต้
พูดอะไร
มาแล้ว
คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
อ้าว
หลบหนีตึกไฟไหม้ ตึกไหม้คืออะไร อ๋อ ตึกไฟไหม้นี่เอง
ไฟไหม้ไม่ไฟว้าว้าว้า
ทำไมข้าต้องหนี
ตายแล้ว
กูไม่หนี แต่กูหนีกูจะเอาอะไรกิน ไอ
พี่ไฟกิน
โอ้โห มันตึกมันมี
เอ้ยพี่ดูติดอันดับด้วย
ไปเดอะเอ็น
เอ้ยเอ้ย
วิ่งเกือบแล้ว อ๋อ ใช่
มันมองไม่เห็น
ไปไปไป
มองไม่เห็นเลย
อ๋อ แล้วก็ตรงไป
ไม่มองเห็นอยู่แล้ว
อ๋อ
พอดีว่าตาฝาด
มันลืมทาง
พี่เบ๊ มีหมาหมาหมีมีหมีมีหมา อ่างขบูช
เรียบร้อย ชนะว่ะ เยี่ยม ขอบคุณเพื่อนที่นำทางเรา
เกือบถึงแล้ว
โยกนี่มานี่มานี่มานี่ ตอนเร็วเดินมา
ตรงนี้เหรอ
ตรงไปดีตรงไปตรงไป
ตรงไปเลยเหรอ
เออ จำแมปไม่ได้เหรอ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายโยกอ่ะ
เนี่ย
เออ ฝั่งนั้นแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เดินอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แม่
เนี่ยโยกจำทางไม่ได้จริงเหรอเนี่ย เนี่ย นี่ แล้วก็นี่ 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 มา นี่โยกมาแล้ว
มาเมียว
ไม่
มาเมียว
ได้กดปุ่มต่อ ไปที่จุด จุดสิ้นสุด อะไรคือจุดสิ้นสุดของเรา เฮ้ย อะไรอยู่เนี่ย
เอ๊ะ เฮ้ยพี่นิวสึนามิ
มีสึนามิด้วยเหรอ
ใช่
เมื่อกี้
น้องเห็นน้องอยู่ข้างบน
เมื่อกี้พี่เห็นอะไรเฉยๆพี่เลยจะคิดว่าจะไปเก็บ
สู้เขารีบๆไป
สู้เขาบ้าอะไรพี่ตายอยู่เนี่ย
เอา เอ้ย
หยกแล้วพี่จะไปสู้กับใครอะสู้เขาเนี่ย
เอิมนั่นนะ พี่เรียกบอกคลิปจะเขียนไง เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง
พี่เขียนเองแหละพี่รู้
ดีดาดีดูดีดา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 ดูดีดูดีดา
เดี๋ยวไม่ต้องพูดได้ไหมเรื่องปกคลิปอ่ะเออนี่เราอัดคลิปอยู่นะอย่าพูดได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
อย่าลืม
พี่นิวอะไรต้องส่งรูปมา เฮ้ยยังไม่ทันเลิกเลยพี่นิวกดเหรอ
ระวังมีด้านคืออะไรอ๋อ
What โอนิว
เอ้าแล้วพี่อยู่ด้านบนน่ะเอ๊ะกูไปฟันใครอ่ะ เฮ้ยเกม บั๊กแล้ว โยก
มันให้ไปจุดสูงสุดเหรอ
ไม่ใช่มันมันให้ระวังพี่ฆ่า แต่พี่ฆ่าใครไม่ได้เพราะพี่อยู่ด้านเพราะพี่ตายแล้ว
อุ้ย ฉันไม่สูงสิงสู่สิงกับใครก่อนละ
เพราะพี่ตกแมปก่อนไง นี่มาแล้วพี่มาแล้วกว่าจะลงมาได้ข้าลงมาจากสวรรค์แล้วจ้ะ
น้องนาจาเทวทัน
ข้าลงมาจากสวรรค์แล้ว เฮ้ย <laughs> ขึ้นไปไงวะ คิดว่าพวกเจ้าจะรอดจากข้างั้นเหรออ้าว
อุ้ยรอด
รอดวะ
<laughs> เอ๊ะใครกด
อยู่ที่พื้นอยู่ที่พื้นทำไงคือให้อยู่ที่พื้น
ลาโฟอิลาวาหลีเอ๊ะอุกกาบาต
เขาให้เราอยู่ที่พื้นคือต้องทำยังไง
คือยังไงอะไรต่างๆ
อ๋อ
ต้องไปที่ฐานเหรอ หรือว่ายังไงให้กระโดดสูงสุดเหรอ
ไม่ค่อยอยู่นี่แหละค่อยอยู่เฉยๆนี่ทำอะไรก็ได้
เออ
ไปกดปุ่มกดปุ่ม อืมอะไรเนี่ย
อะไร
get further
ปาสโนใส่กันเหรอ
faucet faucet อ่า อ๋อ คือให้ทำอะไรวะ อ๋อ ให้ไปตรงนู้นแล้วก็จะไปจุด
อุ้ย น้ำแข็ง
คือเขาให้ไปจุดนู้นอ่ะให้ไปถึงจุดจบ
พี่นิวระวังนะมันมีน้ำแข็งอะ
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วมันจะปล่อยน้ำแข็งใส่เรา นี่ อืม
อยู่ข้างหน้าน้อง
อืมทำได้ข้ามไม่ได้หรอก นี่ทำอะไรข้ามไม่ได้หรอกนะ หยุดเสร็จนี่ข้าไปแล้ว อ๋อโฟเซนโอ้โหกูอ่านโฟซิตได้ไงวะ คือให้หลบเอน้ำแข็ง เราให้ไปถึงจุดจบให้ได้เออ
ถึงแล้ว
อืมง่ายจังเลยโยก
อืม แต่ว่ายากอยู่นะ
ง่ายอ่ะ
เฮ้ย กินน้ำแข็งเลยค่ะ เออ ชาปาก
แบบนี้ง่ายวะง่ายง่ายง่าย easy เลย
ไปเติมมา ไม่ใช่รหัสเก่า <laughs>
<laughs> โอ้โห อันนี้ อันนี้พี่ พี่รอดมาได้ไงครับเนี่ย
อ่าไม่รู้ครับ ผมก็หลบหลบมา
พี่ฟังเพลงอะไรครับเนี่ย
ฟังเพลง ติตุ๊ใหม่ๆค่ะ
อะไรคือติตูไมค์ไนครับ
เราเล่นค่ะทักครับค่ะ
อะไรคือเพลงทักครับครับ
อืม ความรักจากไม่บอกไม่แพ้ผู้สาวยุคใหม่
อ๋อ พี่มัวแล้วครับ
ใช่ครับผมบวช
ฮึง่ายจังเลยอ่ะ ฉันหลบได้ทุกลูกเลยอ่ะ แล้วทำไมใครไปอยู่ริมนู้นหมดเลยวะ
หัวแตก
เรียบร้อย ไม่มาหลบริมพี่ไง
เกือบตุยเย่ อย่ามา
เห็นไหม easy easy
รอดเฉย เมื่อกี้แบบว่า
แบบนี้ง่าย อ๋อ อะไรเนี่ย ให้ระวังให้ดี อ๋อ มันจะมีน้ำแข็งจะมาแทงเรา
อุ๊ย ระวังคุณแดง
โอเค
หลบมาตามไหนหลบแล้ว
โอ้โห
อุ๊ย
เรียบร้อย ใครตายอยู่ด้านบนมาแล้วนะ
เอออย่าสนใจคนนั้นบนเลย เอ้ยเกือบ
อืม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 แทงอย่างดี นี่พี่ยืนชิวๆวะเนี่ย ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก พี่เล่นทั้งวันพี่ยังอยู่อ่ะ พี่บอกเลย พี่แบบอยู่ทั้งวันได้เลยใช่ไหมหยก
อือฮะ
อือหือ
ยืนอยู่เฉยๆ
ใช่เนี่ย
โอ้
นี่ไหม พี่ยืนเฉยๆยังรอด อือหือ เดี๋ยวหลบนิดนึง
เกือบ
เดี๋ยวโดนแทงตูด
วิ เรารอด
อื้อหือต่อต่อ
ใครใครมันสร้างบ้านอยู่บนหลังสวรรค์
อะไรคือระวังอันนี้ คือระวัง โอ้โห
เอิ่ม
นี่มันอะไรเนี่ย
มาหลบทางนี้ เอิ่มอะไรวะโคตรง่าย
ก็ ก็มันแบบเซอร์ไพรส์เราไง แบบใครยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เฮ้ย
อือฮะ วิ อะไรอ่ะให้กระโดดเหรอ
พี่ พี่เดิน พี่เดินตั้งนานใช่ไหม แล้วพี่ก็ไปเลย เอ้า แค่นี้เหรอ
เหมือนกันอ่ะ
จบไวเกิน เตรียมพร้อม สู้ ลาก่อนนะวัยรุ่น ทำไมยิงปืนไม่ออกอ่ะ อ๋อ ยิงออก
อ้าวพี่โดน
พี่โดนเจือดแล้ว ใครฆ่าพี่อ่ะ เร็วจังเลย
ไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่มีปืนอ่ะ ทำไมผมไม่มีปืน อ้าวรอดเฉย
รอดเฉยด้วย อะไรอ่ะ วันหยุด
ทำหยุด
เล่นน้ำเล่นน้ำ
ตุยเย่
ทำไมน้ำลึกจังเลยหยก
ว่ายน้ำเลยเหรอ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ แค่ดื่มสมูทตี้
นี่ มุตตีก็มา
อยากเห็นหน้าตัวเองอ่ะ มันหมุนคอได้อ่ะ
อ้าว เพื่อนแม่งยังได้ปืนอีกเหรอวะ
ไม่เนาะเพื่อนเขามีปืนอยู่แล้ว
ปุ่ม นี่ตัวโคตรเท่ สุดยอด ชอบ ตัวยังเท่ ตัวยังเท่ ถึงจุดสิ้นสุด สะพานเดียวปลอดภัย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ ทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ ฮะ อ้าว อ้าว ตายแล้วเหรอ เอ้ยช่วยด้วย โอ้โห จับ จับท้องฟ้า ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเดิม มันช่างจ้าซะเกิน ไฟเขียวไฟแดง อะไรคือไฟเขียว อุ้ย โอ้ย กูยังไม่ทันออกจากเส้นเลย ไม่ทันออกจากเส้นโดนยิงซะแล้ว มันจะแทบเส้นมันจะเพื่อ อ่า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ ขี้เกียจทำแล้ว ลาก่อนนะครับ ผมไปเจอคลิปหน้านะครับ เอ่อ ครับ ลาก่อน